สวัสดีค่ะ Happy Friday เจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ จากสามเรื่องราวที่กล่าวกันมาสามคลิปที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ก็ขอเป็นคลิปสุดท้ายแล้วค่ะ ในเรื่องของทฤษฎีของจอห์นโบวีนะคะ ชาวอังกฤษที่เราได้เรียนรู้ว่าพฤติกรรมในการเลี้ยงดูของครอบครัว หรือการเลี้ยงดูจากสภาพแวดล้อมนะคะ แต่ละทฤษฎีนั้นเป็นยังไง ก็คุณพ่อคุณแม่ที่ยังไม่ได้ติดตามครบก็ย้อนไปดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพูดถึงทฤษฎีที่สี่ใช่ไหมคะ ก็คือ Disorganized Attachment เขาเรียกว่าการเลี้ยงดูแบบให้ความสับสน ให้ความไม่แน่นอนนะคะ แล้วมันเป็นยังไงอะคะ แบบลูกรู้สึกสับสนไม่แน่นอนอย่างนี้เลยค่ะ พี่แหม่มจะเล่าให้ฟังนะคะ วันไหนที่คุณอารมณ์ไม่ดี คุณก็บอกให้ลูกไปไกลๆ ใช่ไหมคะ วันไหนอารมณ์ดี คุณก็เรียกลูกเข้ามากอด ทีนี้จะเกิดผลงานวิจัยเขาแบบเนี้ย สมมติว่าแม่เรียกมาหา บางทีเขาจะยืนนิ่งๆ เพราะเขายังไม่รู้ว่าวันเนี้ยเขาจะโดนแม่ว่า เขาจะโดนแม่ตี หรือแม่จะใจดีกับเขา ฉะนั้นการที่เราเลี้ยงลูกด้วยอารมณ์นะคะ มันจะส่งผลในการที่เขาจะเข้ามาแสดงความรัก หรือแม่จะแสดงความรักลูกก็สับสนนะคะ มันก็จะเกิดเป็นการที่เขาผูกพันแบบสับสนไม่แน่นอนเนาะ ในการที่เขาอาจจะเจอเรื่องที่เวลาไหนเราตะคอก เราดุ เราตี หรือเราว่า มันก็จะเกิดความไม่ปลอดภัยใช่ไหมคะ ฉะนั้นความ safety ของลูกเราก็จะอยู่ที่คำพูด อยู่ที่พฤติกรรมอยู่ที่เราแสดงออกนะคะ ไม่ว่าจะส่งสายตาอันพิฆาตให้กับลูกนะคะ ก็คิดว่าไม่ปลอดภัยเนาะ เหมือนเราจะแบบดุด่าด้วยสายตา เคยไหมคะ คุณแม่คนไหนที่แบบว่าใช้สายตาพิฆาตลูกไม่พูด หน้านิ่งแต่ตานี่เชื่อเฉือนนะคะ อันนี้ก็จะส่งผลไปสู่การที่เป็นพฤติกรรมแบบนี้นะคะ อาจจะมีบ้างนะคะ หมั่นไส้คุณลูก แต่ก็ควรจะพูดจากันดีๆนะคะ ก็คือให้เหตุผลกับลูกนะคะ ไม่อย่างนั้นเขาจะกลายเป็นว่าเขาจะกลัวนะคะ สิ่งที่ เขาไม่แน่นอนนะคะ ในการที่เห็นพฤติกรรมเราแต่ละวันเนาะ ฉะนั้นเราต้องเป็นยังไงคะ แก้ไขมนุษย์แม่นะคะ พี่แหม่มจะพูดเสมอว่า อดทนค่ะ <laughs> คือหลักการที่ดีที่สุดในการเลี้ยงลูก อดทนแต่เข้าใจนะคะเห็นใจแต่ไม่ตามใจนะคะ เราจะเลี้ยงลูกเราแบบนี้นะคะ คอนเซ็ปต์คือเข้าใจในความเป็นเด็ก อดทนที่จะเลี้ยงดูปลูกฝังให้ดี แล้วก็ไม่ได้ตามใจจนเขารู้สึกว่าอะไรก็ได้ที่เขาสามารถทำได้โดยที่ไม่สนไม่แคร์นะคะ ฉะนั้นการที่มาอยู่กับโรงเรียนแซมนะคะ เราก็จะมีความเข้าใจนะคะ ในการเลี้ยงดูลักษณะแต่ละวัยนะคะ แต่ละข้อมูลเนาะ เราก็จะได้ ให้พี่เลี้ยงนะคะ คุณครูได้เข้าใจข้อมูลเหล่านี้นะคะ เพื่อจะไม่ให้เกิดสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในส่งผลระยะยาวของการเลี้ยงดูนะคะ ก็ฝากครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ หรือว่าใครที่แบบหาคนเลี้ยงนะคะ ที่เขาไม่เข้าใจเด็กนะคะ อาจจะส่งผลเสียได้ ฉะนั้นเราหวังว่านะคะแซมก็คือส่วนหนึ่งนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะไว้วางใจในการมีข้อมูลในการเลี้ยงดูหรือว่าช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมาปลูกฝังเลี้ยงดูบ่มเพาะต้นไม้ต้นนี้นะคะ ให้เป็นต้นไม้ที่เติบโตอย่างสวยงามและมีประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะ สำหรับ Happy Friday วันนี้พี่แหม่มก็ต้องขอกล่าวคำว่า Happy Friday สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ